สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับเคล็ดลับมอเตอร์ไซค์ครับผม วันนี้จะมารีวิวการ แยงพอร์ต ไอดีแล้วก็ไอเสียของ มีโอฟีโน่ครับ ลูก 59 ชัก 3 ครับผม วาล์วนี่ใช้เป็นวาล์วของ20 ไอดี 29 มิลครับ ไอดี 29 มิล ไอเสีย 25 ครับ ไอเสียจะเป็น 25 มิลครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็แยงได้ทรงเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เลยมานำมา รีวิวให้ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ได้รู้ครับผมว่า วิธีการแยงประมาณไหนครับผม มารับชมครับ ก่อนอื่นมาชมไอดีก่อนครับ ไอดี วาล์ว 25 มิลครับ แล้วก็แยงทางออกครับ ไอเสียนี่ก็เป็นทางออกครับผม สำหรับผมจะแยง เท่าใบวาล์วแล้วครับ ตัวนี้เป็นไอดี จะแยงเท่าใบวาล์วครับ เท่าหรือว่าเกือบเท่าครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม คือใบวาล์วสามารถที่จะวางลงไปในรูนี้ได้ครับ
เดี๋ยวเนาะ
แล้วก็
เดี๋ยวนั่งบันแย่ง
เจีย แบบก้มเข้าไปเลยครับ เจียยาวเข้าไปเลยครับ
ลากเออมา
แบบนี้ครับ ตามรูปเลยครับ อันนี้ยังไม่เก็บรายละเอียดมากครับ ก็คือตอนนี้คือทรงได้แล้ว เหลือเก็บ เหลือเจียเก็บรายละเอียดอีกให้มันเนียนกว่านี้นิดนึงครับ ตอนนี้ก็คือ ประมาณนี้ครับผม นี่คือไอเสียครับ คราวนี้เรามาดู ID ครับ ID ครับ ID ก็จะ ประมาณนี้ครับ ก็ อาจจะเท่าเกียร์ให้เท่าทางเข้านะครับ ทางเข้า เกียร์ให้ เท่าใบวาล์วหรือว่าจะให้เล็กกว่าสัก1 มิลก็ได้ครับ สมมติว่า ใบวาล์วนี่29ครับ ตัวนี้ก็ เราเจียร์สัก28ก็ได้ครับ ก็ให้กลมๆเหมือนใบวาล์วครับ แต่ว่า สูตรสำหรับที่ผมทำนะครับ ผมจะไม่เจียตรงลงไปให้แบบว่าสมมติว่า28
ใส่ตัวมันสวยเนาะ
เนี่ย สมมติว่า28ปั๊บ ผมจะไม่เจียลงไป28ตรงลงไปนะครับ ผมจะเจียหรี่ครับ เจียให้มันหรี่ข้างในเหลือประมาณสัก26 26 25ครับก็คือหรี่เข้าไปครับ ให้มันเป็นคอคอดครับ ให้มันเล็กกว่าทางเข้าครับ เขาเรียกว่าให้มันเป็นคอคอดครับ เพื่อที่ เวลาดูดครับ จังหวะดูด ลูกสูบจะได้ดูดได้เครื่องยนต์จะได้ดูดอากาศเข้าไปได้เร็วขึ้นครับ ถ้าคอมันคอดครับแต่ถ้าคอมันใหญ่เท่ากับทางเข้านะครับ การดูดมันก็จะช้าขึ้นครับจะช้าขึ้นนิดนึงครับ ก็มีผลครับมีผลสำหรับความเร็วครับผม ความเร็วหรือว่าความ ตึงมือติดมืออะไรประมาณนี้ครับ มันก็มีอยู่ครับ ก็ลองดูครับผมสำหรับใครที่ทำ แล้วก็ลองดูครับว่าเจีย สมมุติว่าข้างนอกเนี่ย หน้านะครับ28แล้วเราเจียให้มันเท่ากันลงไป28ครับ แล้วกับ เจียให้มันหลีลงครับจาก28ข้างในก็ ให้เหลือประมาณ25 26ครับ มันก็มาดูมาเทียบกันดูว่าเวลาขี่ครับมันจะมีความรู้สึกแตกต่างกันแบบไหนครับผมก็จะรู้รับรู้เองครับผมสำหรับคนที่ทำบ่อยๆครับ ทำบ่อยหรือว่าเป็นช่างครับผม ก่อนนี้ก็คือ อีกความรู้หนึ่งครับที่นำมาฝากครับผมเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งสำหรับ ID ครับผมไอเสียผมก็จะเจียเสมอครับ เจียเท่ากันกับบายวาล์วครับแต่ถ้าเป็น ID ผมจะเจียหลีลงไปครับ ให้มันเป็นคอคอดก่อนที่มันจะ อากาศจะเข้าไปในห้องเผาไหม้ครับผมก่อนที่ส่วนผสม ID จะเข้าในห้องเผาไหม้ครับก็จะทำให้เจียให้หลีลงไปนิดนึงครับผม ก็รู้สึกว่ามันจะมีผลกับอัตราการเร่งการ บิด ก็มีผมมีส่วนครับผมไม่ ใคร สงสัยก็นำไปทดสอบลองดูได้ครับผมว่า จากการที่เจียเสมอลงไปกับเจียให้มันหลีลง ความรู้สึกเวลา บิดเวลาขี่มันจะแตกต่างกันยังไงครับผม นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่ง ที่นำมาฝากครับผม สำหรับคลิปนี้ใครที่รับชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม ว่า ตอนสตาร์ทติด มันจะเป็นยังไงครับผมก็ไปเรื่อยๆครับผม ไม่เพราะว่าก็มีงานอื่นทำด้วยครับก็อาจจะมีคลิปอื่นแทรกเข้ามาครับแต่ว่าผมสำหรับมีโอ ฟีโน่ 59 ชัก 3คันนี้ก็จะ ลงไปเรื่อยๆครับจนถึง วันสตาร์ทติดครับผมสตาร์ทติดแล้วก็บิดขี่ครับผม
นี่เองเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
หมดแล้วมันได้